เชียงใหม่นับเป็นศูนย์กลางของจังหวัดในภาคเหนือ โดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักและได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เป็นที่ดึงดูดคนมาท่องเที่ยวนับล้านคนในแต่ละปี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันดาลไทย Inspire by ไทย รายการที่นำเสนอสาระเรื่องราวของความภาคภูมิใจในความเป็นไทย กับแรงบันดาลใจของศิลปินชาวไทย ในการนำเอาอัตลักษณ์ของชาติมาประยุกต์ใช้จนกลายเป็นผลงานฝากไทยที่น่าภาคภูมิใจค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่นั่นก็คือโคมล้านนานั่นเองค่ะ
แต่ก่อนชาวล้านนามีจุดประสงค์ของการใช้สอยโคมไฟโบราณ ทำขึ้นเพื่อใช้เป็นตะเกียงหรือสิ่งประดิษฐ์สำหรับจุดไฟให้แสงสว่าง โคมไฟถูกนำมาใช้เพื่อประดับตกแต่งอาคารบ้านเรือนเพื่อความสวยงาม และความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของบ้าน ซึ่งชาวล้านนาเชื่อว่าการจุดโคมไฟนั้นจะนำความเจริญรุ่งเรืองและความสุขมาให้กับตนและครอบครัว
คือแรงบันดาลใจในความคิดของเราก็คือมันจะมาจากโคมกระดาษโคมผ้าที่เขาใช้แขวน เป็นพุทธบูชาอะไรประมาณลอยกระทง
ค่ะ
มีความคิดว่าโคมกระดาษหรือโคมผ้าน่ะมันจะอยู่ไม่นาน
อืม
ถ้าเราเกิดเราสามารถมาทำแทนได้
ค่ะ
รู้สึกว่าจะเก็บได้นานแล้วจะสวยงามกว่าหรือประมาณนั้นเราเราอยากจะให้มันคงทนเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ่าฮะคุณแม่คะพูดถึงความภาคภูมิใจที่เราได้สืบต่อศิลปะแบบนี้ไว้สู่รุ่นลูกรุ่นหลานเลยค่ะ
ค่ะ ก็มันเป็นอาชีพของบรรพบุรุษคือเราได้สืบทอดอาชีพนี้มาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่เรามันก็เป็นการสืบทอดอาชีพของคือมันเป็นอาชีพของเราคือการทำงานแบบเนี้ย
ค่ะ
มันอาจจะไม่ได้เงินมาก
ค่ะ
เนาะแต่มันเป็นการที่ว่าได้อยู่กันเป็นแบบครอบครัวเราไม่ได้ออกไปทำงานนอกบ้านไม่ต้อง พัดพรากจากกันไม่ต้องไปไหนไกลๆให้คิดถึงกัน
ศิลปะวัฒนธรรมของล้านนาก็ยังคงอยู่ด้วย
ใช่ยังอยู่เป็นมรดกของ ท้องถิ่นค่ะ ของความรู้ของภูมิปัญญาของบ้านเราเนี่ยค่ะ
อีกหนึ่งสถานที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่มากนัก และยังเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Love on Route เส้นทางรักของกระทรวงวัฒนธรรม นั่นก็คือปางช้างแม่สาแห่งนี้ค่ะ
ปางช้างแม่สาเป็นปางช้างแห่งแรกของประเทศไทยที่ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง จากการดูแลเอาใจใส่ช้างทุกเชือก และเผยแพร่ความฉลาดของช้างไทย สถาบันกินเนสประเทศอังกฤษได้ยกย่องภาพกลุ่มของปางช้างแม่สาให้เป็นภาพวาดโดยกลุ่มศิลปินช้างที่มีราคาแพงที่สุดในโลก อีกทั้งยังเป็นต้นแบบของผลงานดีๆที่นำทุนทางวัฒนธรรมมาพัฒนาเป็นผลงานฝากไทยอีกด้วย
วันนี้รายการบันดาลไทย Inspire by ไทยหมดเวลาลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจข้อมูลของศูนย์บันดาลไทยรวมถึงสาระดีๆ เพื่อนำต้นทุนทางวัฒนธรรม มาเพิ่มคุณค่าทางสังคม และมูลค่าทางเศรษฐกิจ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน สามารถติดตามชมได้เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาทาง Now ทเวนตี้ซิก หรือสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อไปได้ที่กลุ่มพัฒนาทุนทางวัฒนธรรมกองกลางสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมโทร ศูนย์ สอง สี่ สอง สอง แปด เก้า ศูนย์ เก้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ